สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงปัญหาของอาคารเรียน นั่นคืออาคารหนึ่งอาคารสายทองอนุสรณ์สร้างเสร็จเมื่อพศ 2522 ราวประมาณ 46 ปีแล้วนะครับ
ซึ่งอาคารสายทองอนุสรณ์ของพวกเรานะคะ มีความทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่าง หรือว่าผนังหลังห้องเรียน พื้นอาคารเรียนเป็นรูบ้างค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดต่างๆ ที่ชำรุดกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
นี่คือหน้าต่างของอาคารเรียนเรานะคะ เวลาฝนตกนะคะ จะมีฝนสาดเข้ามาทำให้เกิดการรบกวนการเรียนการสอนของโรงเรียนเราค่ะ
นี่นะคะคือสภาพผนังหลังห้องเรียนของอาคารเรียนเรานะคะ ซึ่งมีความทรุดโทรมเป็นอย่างมากค่ะผุพังจนทำให้เกิดการรบกวนในขณะทำการเรียนการสอนค่ะ นี่นะคะก็คือสภาพบันไดของอาคารเรียนเรานะคะ มีความสั่นคลอนเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะและนี่นะคะจะเป็นห้องน้ำของใต้อาคารนะคะ เวลาฝนตกลงมานะคะ จะมีน้ำท่วมเต็มห้องน้ำเลยค่ะบริเวณนี้แล้วก็บริเวณข้างในเลยค่ะ
นี่คือร่องรอยของแผ่นดินทรุด เวลาฝนตกจะมีน้ำขังค่ะ
ตรงนี้นะครับเกิดการทรุดตัวของดินเนื่องจากมีฝนตก เมื่อฝนตกทำให้น้ำขัง และจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อของลูกน้ำยุงลาย และอาจส่งผลให้มีกลิ่นที่เหม็น และอาจจะทำให้นักเรียนเกิดโรคไข้เลือดออกได้นะครับ
ค่ะหลังจากที่พวกเราได้ไปสำรวจอาคารเรียนมาแล้วนะคะ พบว่าอาคารเรียนของพวกเรามีความทรุดโทรมเป็นอย่างมากทำให้หลายครั้งมีนักเรียนเกิดอุบัติเหตุจากการตกร่องและบาดเจ็บได้ค่ะ
ครับซึ่งพวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ที่ได้พูดถึงปัญหาของอาคารเรียนให้ท่านได้รับทราบ หวังว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือของพวกเราอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ